จีนประกาศโครงการอากาศสะอาดกว่า 10 ปีตอนนี้สำเร็จผลแล้วครับ ย้อนกลับไปในปี 2013 ปัญหาสิ่งแวดล้อมจีนที่ในช่วงนั้นต้องบอกว่าเข้าขั้นวิกฤตเป็นอย่างมาก จากการขยายตัวของสังคมเมืองและการพัฒนาเศรษฐกิจที่รวดเร็วทำให้รัฐบาลจีนประกาศทำสงครามกับมลพิษผ่านแผนปฏิบัติการป้องกันและควบคุมมลพิษทางอากาศที่มุ่งเป้า 4 ด้านด้วยกันคือควบคุมการเผาไหม้ถ่านหิน จัดการปล่อยไอเสียจากยานพาหนะ และลดมลพิษทางอุตสาหกรรมรวมไปถึงสกัดกั้นฝุ่นละออง ทั้งหมดนี้นะครับทำให้จีนกลายเป็นประเทศพัฒนาแห่งแรกในโลก ที่กำหนดเป้าหมายในการลดความหนาแน่นของฝุ่นพิษ PM 2.5 โดยมีกรุงปักกิ่งเป็นผู้นำกลุ่มเมืองต่างๆ เพื่อกำกับดูแลตามหลักการและประสานงานในระดับภูมิภาค หวังอี้วิศวกรอาวุโสประจำสำนักงานสิ่งแวดล้อมเชิงนิเวศของเขตซีเชิงในกรุงปักกิ่ง ออกมาระบุว่าคุณภาพอากาศของปักกิ่งก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ในปี 2024 มีวันที่มีคุณภาพอากาศดีสูงถึง 290 วัน ซึ่งเพิ่มขึ้น 114 วันนะครับ ถ้าไปเทียบกับปีที่วิกฤตอย่างมากในปี 2013 แล้วก็สูงเป็นประวัติการณ์ด้วยครับ ส่วนวันที่มีมลพิษรุนแรงลดจาก 58 วันในปี 2013 เหลือเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นในปี 2024 ซึ่งก็ถือว่าลดลงร้อยละ 96.6 นี่ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของรัฐบาลระดับเขตและระดับเทศบาลนะครับ เพื่อต่อสู้กับมลพิษทางอากาศ และที่ขาดไม่ได้เลยคือการขานรับนโยบายจากภาคเอกชนและชาวจีนนั่นเองครับ
มาโกช่วยเอง
ด้วยแพ็กเกจจิ้งกว่า 5,000 รายการดูมาตรฐานคุณภาพเยี่ยม
เลือกบรรจุภัณฑ์เลือกโกรเพราะเราโตไปด้วยกัน
โกแพ็กเกจจิ้ง 02 210 8888